การจัดระเบียบทางเท้าประโยคที่เราได้ยินกันมาหลายยุคหลายสมัยค่ะ วันนี้การบริหารประเทศภายใต้คณะรักษาความสงบแห่งชาติ กรุงเทพมหานครหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาจัดระเบียบอีกครั้ง อย่างที่บริเวณถนนราชดำเนินแห่งนี้ ก็มีการจัดระเบียบตั้งแต่หน้าอาคารรัฐสภายาวไปจนถึงท้องสนามหลวงค่ะ คลองหลอดและแยกคอกวัวเป็น2จุดใหญ่ย่านถนนราชดำเนินที่ผ่านการจัดระเบียบมาหลายครั้ง และครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นครั้งแรกที่กทมใช้ไม้แข็งที่สุด และไม่มีการผ่อนผันให้ผู้ค้าอย่างที่ผ่านมา
พูดถึงถ้าตรงนี้มันแหล่งตั้งแต่40 ปีมาแล้วที่เขาขาย แล้วบางคนเขาก็ไม่ไปอีกอย่างหนึ่งคนอื่นที่แบบคนที่เขามาซื้อสมมติวันหวยออกวันที่16คนจะมาซื้อนี่รถจะเต็มเลยที่เขามาซื้อจร เราก็ที่ขายปลีกก็อาศัยแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราย้ายไปที่อื่นปุ๊บลูกค้าจะไม่ตามไปเลย
ขอเวลาผ่อนผันให้เราสักครึ่ง แบบจนถึงสิ้นปีนี่มันเดือนอะไรแล้วใช่ไหม นั่นแหละ อันนี้มันหักดิบเลย เราไม่มีที่ไปอ่ะ
ส่วนผู้ค้าย่านคลองหลอดแม้จะขานรับปฏิบัติตามเงื่อนไข แต่ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่ยังไม่สามารถเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ และมองว่าเป็นเรื่องยากที่จะได้พื้นที่ขายคืนกลับมา
ไม่ใครมันเซ็งไปแล้วอ่ะคือกฎหมายคือกฎหมายยังไงมันแก้ไม่ได้สัมภาษณ์ไปก็ เหนื่อยกันเปล่าเมื่อยเปล่าไม่เกิดประโยชน์คือว่าไม่ได้ช่วยแม่ค้า ไม่ได้ช่วยแม่ค้าเลยไม่ได้มาช่วยอำนวยความสะดวกซ้ำเติมคนที่เดือดร้อนอีกมากมายถ้าไม่ถึงกับใครใครไม่รู้หรอกแต่พวกที่จัดระเบียบแต่ไม่ถึงกับเขาอ่ะเขาไม่รู้หรอกเขากินเงินเดือนไงก็ได้คนหากินนี่สิเย็นต้องมาเนี่ยฝนก็ตก <laughs> เซ็ง <laughs> เซ็งครับ
ส่วนที่ตลาดโบเบ้ตำนานตลาดค้าส่งแห่งใหญ่ที่นับเป็นจุดแรกในการจัดระเบียบของกทม แม้ผู้ค้าจะพร้อมใจเว้นทางเดินให้ผู้สัญจรประมาณ1 เมตร ปรับพื้นที่แผงให้เล็กลง และเปิดขายตามเวลาที่กทมกำหนด แต่ขณะนี้กลับได้รับผลกระทบต่อยอดขาย หลังผู้ซื้อมีความสับสนในข้อมูลข่าวสาร
คิดว่ามันลูกค้าเขาก็สับสนนะครับ เมื่อก่อนลูกค้ามาเนี่ยตอนนี้ไม่มีเลยนะ ขายไม่ได้เลยเนี่ยเพิ่งเปิดบิลแล้วเนาะ เพิ่งไม่ใช่ว่า มันเดือดร้อนจริงๆอะครับ ไม่ใช่ว่ามันเพราะว่าลูกค้ามันสับสนนะ
ขณะที่มุมมองของกทมเห็นว่ามาตรการดังกล่าวเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่ก็ยอมรับว่าการดำเนินการอย่างจริงจัง เป็นเรื่องยากที่จะทำให้ผู้ค้าทุกรายพึงพอใจ
ทุกคนที่มาขายบนผิวฟุตบาทเนี่ยต้องยอมรับตัวเองก่อนว่า นั่นมันไม่ถูกต้อง นั่นมันไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ แต่นี่บางเรื่องเนี่ยคุณจะมาให้ทางรัฐหรือทางกทมต้องรับผิดชอบหาที่ทำกินให้คุณเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ยุติธรรมนะบางคนก็ไม่เดือดร้อนจริงก็คือเอาคนที่หาผลประโยชน์แผงเยอะๆมาให้เช่าอีกมันผิดไงดังนั้นคุณต้องตัดทอนความเห็นแก่ตัวตรงนี้ไป ถ้าคุณตัดทอนตัวนี้ไปเนี่ยอย่างเช่นคุณอยู่ตรงไหนคุณก็ขายแถวนั้นก็ได้มันก็ไม่มีปัญหาไงแต่นี่คุณมาจับจองไอ้ที่ที่แบบ คนเยอะๆแล้วมาสร้างปัญหาอย่างเงี้ยคุณก็ต้องตัดตรงนี้ไปบ้าง แต่จะให้เรามารองรับทุกที่มันก็คงไม่ได้แต่ช่วยเหลือช่วย
ปัญหาการจัดระเบียบทางเท้าที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานครเชื่อว่าหากคสช.ไม่เข้ามามีบทบาทก็ยากที่จะสามารถดำเนินการได้
ก็หนึ่งเดิมเนี่ยผมบอกแล้วว่าสิ่งที่มันหมักหมมมานานเดิมเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยทำไมเราแก้ลำบาก อันแรกเกิดจากพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เห็นแก่ตัวผมพูดได้เลย ไม่ยอมรับกฎกติกานะครับไม่เห็นกับประชาชนส่วนใหญ่ อันที่สองเกิดจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็มีใครตำรวจ กับเทศกิจ ปล่อยปละละเลยจะยกคิ้วหลิวตาอะไรกระทั่งจนหมักหมมกันมานาน อันที่สามเกิดจากประชาชนแถวนั้นเอง ให้ความร่วมมือเก็บผลประโยชน์เขา ไม่กดดันไม่ตรวจสอบอันที่สี่ก็ นักการเมืองท้องถิ่น ที่สนับสนุน
ส่วนมาตรการต่อจากนี้หลังการจัดระเบียบตลาดโบ๊เบ๊ถนนราชดำเนินกทม.ยังสั่งรื้อแผงค้าที่หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงจัดทำ MOU กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อปรับพื้นที่จัดระเบียบย่านสยามสแควร์โดยใช้คลองหลอดโมเดลเป็นต้นแบบการเจรจาสร้างความสำเร็จต่อไป ท้ายที่สุดแล้วหากสามารถจัดระเบียบทางเท้าครั้งนี้ได้สำเร็จเราก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่ากรุงเทพมหานครจะมีแนวทางบริหารจัดการการจัดระเบียบทางเท้าอย่างไรให้มีความยั่งยืนวิภาพร วัฒนวิทย์ Amarinทร์ ทีวีรายงาน